เบ้าโช้คนะครับ ซุ้มโช้คนะครับ เดิม โรงงาน ไม่มีร่องรอยของการชนหนัก เบาะที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งคันนะครับ สภาพเบาะก็ยังถือว่าสมบูรณ์ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลตั๊กอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ SUZUKI SWIFT 1.2 GL ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มต้นดูกันเลยสำหรับกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ มาดูโคมไฟกันบ้างนะครับสำหรับโคมไฟนะครับ นี่รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ หรือว่ารถประมาณสักกี่ปีอะ แปดปีแล้วนะ โคมไฟยังถือว่าใสอยู่นะครับ โอ้โหเนี่ยใสมากนะโคมไฟไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของล้อและยางกันบ้าง ล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบมาให้นะ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ หรือว่าล้อขอบ สิบห้า นั่นเอง สำหรับยางนะครับ ยางเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกันแล้วนะครับสำหรับยางนะ มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดมากับทางแก้มด้านซ้ายนะครับ กับด้านขวานะ ไฟเลี้ยว กระจกนะครับ เป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัดมากับตัวรถนะ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ แต่กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะ อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะครับ ที่ให้มานะก็มีสเกิร์ตนะครับ ติดตั้งมาให้รอบคันแล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ ติดมาให้ครบทั้งสี่ด้านนะ มาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับโครงสร้างนะครับ คันนี้เราก็ยังรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเคยนะ อ่ะมาดูตะเข็บทางด้านข้างนะครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนาะ อ่ะ มา มาดูประตูบานต่อไปกัน นะครับ ประตูบานต่อไป เหมือนเดิมครับ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้างบนกันเลย เสารับสัญญาณนะครับ อันนี้เป็นแบบเสานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝน โลโก้เพจต่างๆนะครับ อยู่ครบนะ มีเซ็นเซอร์ติดตั้งด้านท้ายมาให้ทั้งหมด สอง จุด เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างทางด้านท้ายกันบ้าง นี่นะครับ โครงสร้างทางด้านท้ายนะครับ ก็ยังถือว่าเดิมโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยของการทำนะครับ นี่มาดูใกล้ๆ นี่นะครับ โครงสร้างด้านท้ายนะครับ เดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะอ่ามาดูฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายนะครับ เดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ไล่มา นี่นะครับ เดิมไม่มีขยับนะครับ นี่นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะมาดู กันต่อเลย สำหรับคันนี้นะครับไม่มียางอะไหล่แถมมาแล้วนะแต่มีอุปกรณ์ถอดล้อนะครับมาให้แล้วก็อุปกรณ์เติมลมนะครับชุดปะยางนั่นเองท้ายเดิมโรงงานไม่มีโดนท้ายนะ อ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะรื้อให้ดูเลย เพื่อความชัวร์นี่รื้อทั้งแผ่น <laughs> นี่นะครับท้ายเดิมแน่นอนนะไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ <laughs> ประมาณนี้ เป็นไงรื้อให้ดูกันเลยทีเดียว มาเดี๋ยวเราไปดูประตูบานต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับตะเข็บเดิมอ่ะประมาณนี้เนาะ มาดูประตูบานต่อไปกัน นี่นะครับเม็ดอาร์คก็ยังเดิมนะครับตะเข็บก็ยังเดิมนะครับไม่มีการเจาะทำนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านห้องเครื่องและฝากระโปรงทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนไป มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อ่ะ มา เริ่มต้นทางด้านซ้ายกันเลย แก้มด้านซ้ายนะครับนี่ดู มีการเก็บงานมานั่นเอง เบ้าโช้คนะครับซุ้มโช้คนะครับเดิม โรงงาน ไม่มีร่องรอยของการชนหนัก คานหน้านะครับเดิม แก้มด้านขวานะครับอ่ะมาดูแก้มด้านขวากันหน่อยแก้มด้านขวาก็มีร่องรอยของการเก็บงานนะครับ นี่
ในตัวถัง
เห็นไหมเลขตัวถังอยู่ครบ
แต่ถ้าไม่อยู่
น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะสำหรับฝากระโปรงนะครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดสี่สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะ จับคู่มากับเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะสำหรับน้ำมันนะครับก็เป็นประเภทเบนซินนั่นเองสำหรับน้ำมันที่เติมได้นะครับก็เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ SUZUKI SWIFT นะปี สองพันสิบสี่ เนี่ยภายในจะสวยขนาดไหนไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด้านภายในของ SUZUKI SWIFT นะครับ หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทนะสำหรับระบบสตาร์ทนะครับคันนี้เป็น push start มาเรียบร้อย สำหรับภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำนะครับตัดมาด้วยสีเทาในส่วนของหลังคานั่นเองนะ มาเริ่มต้นดูคอนโซลหน้ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคอนโซลหน้านะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับความสมบูรณ์หรือความสวยงามก็ ตีไปสักร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้วกันเนาะเพราะว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือว่ารอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะ มาดูในส่วนของวิทยุกันบ้างนะครับวิทยุนะครับสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเล่น ซี ดี นะ ขยับลงมา แอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ขยับลงมาอีกหน่อยนะครับมีพอร์ต power outlet สิบสอง โวลต์นะครับพอร์ต ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องนะตรงนี้ก็จะมีที่วางที่เก็บของเนาะอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ที่วางแก้วน้ำหนึ่งช่อง ขยับลงมานะครับก็จะเป็นเกียร์นะ คอนโซลกลางทางด้านท้ายนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งช่องนะ มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับหุ้มมาด้วยยางเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถแปดปีมาแล้วนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ถ้าเทียบเลขไมล์กับอายุรถแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยอีกหนึ่งคันนะ มาดูเบาะกันบ้างนะครับ เบาะที่ให้มานะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งคันนะครับสภาพเบาะก็ยังถือว่าสมบูรณ์และสวยงามแล้วก็มีร่องรอยของการย่นนิดๆหน่อยๆหน่อยๆนะครับจากการใช้งานนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไป ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด้านของผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับเบาะนะครับก็ถือว่าสวยนะฟองน้ำตึงนะครับหนังไม่มีขาดนะแต่ก็มีร่องรอยจากสภาพการใช้งานบ้างนะครับสำหรับรถปีสิบสี่นะ ก็เดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่กันให้ดูนะว่าเครื่องเกียร์แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะสมบูรณ์ขนาดไหนไป ไปเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่กันหน่อยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับกับเลขไมล์ประมาณสักแสนสี่กว่า ความสมบูรณ์จะอยู่ประมาณไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้ความเร็วกันดูสักนิดหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมสรุปรวมๆกันเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับสภาพความสมบูรณ์เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก เอาไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันนะคันสำหรับคันนี้นะก็เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้นะจะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภายนอกภายในและก็การทดลองการขับขี่ของ SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับตั้งขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูรถอะไรต่อคอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.